สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ อยู่กับช่อง YouTube รถดั้มสวยๆ จารัตน์ครับ คลิปนี้ก็ยังอยู่ที่หน้างาน 50,000 คิวเหมือนเดิมครับ เอา จอดเติมน้ำมันก่อนครับ เติมเชื้อเพลิง คนละสองถัง วันนี้ก็เปลี่ยนแนวขุดใหม่ครับ นี่ จารย์ชูได้เดินข้ามมาขุดอีกล็อกฝั่งนี้แล้วครับ เพราะล็อกนี้ก็ ดินก็ยังมีอยู่นะครับ ดินยังมีอยู่ แต่ว่าเรามาได้ใกล้แล้ว มันใกล้ฝั่งแล้วตรงนี้ ตอนนี้มันใกล้ฝั่งแล้ว เราไม่ต้องซีเรียสแล้ว เราก็เลยลงไปเอาจากด้านล่างมาครับ เราจะไล่จากด้านล่างขึ้นมาเลยครับ ไล่จากด้านล่างขึ้นมา แล้วก็เป็นการวิ่งบดอัดถนนให้แน่นไปด้วยนะครับ ถนนที่ทำนี้ก็คือตอนแรกให้จารย์ชูลงไปเกา เกา เกา เกาเอาหน้าดินปูไว้ประมาณ 30 เซนครับ ปูเสร็จปุ๊บ ก็เดินเหยียบบดอัดไว้ แล้วก็เราก็มาขุดเอาดินทางที่เราวิ่งแนวนี้ครับ เราก็เปิดเอาดินแห้ง เปิดมาเรื่อยๆ เปิดดินแห้งมาเทนี่ปูไปเรื่อยๆ พอเปิดได้ตำแหน่งก็ลงไปขุด ลงไปข้างล่าง ขุดเอาดินเปียก แล้วก็วิ่งไปเท วิ่งไปเทที่อื่น พอหมดเราก็เปิดดินแห้งเอามาเทนี่อีกครับ คืออาศัยในการโยกดินจากถนนเก่าเนี่ยมาใส่ฝั่งนี้ แล้วเราก็จะพอทางนี้เสร็จปุ๊บเราก็โยกฝั่งนี้ไปใส่ฝั่งโน้น อีกล็อกหนึ่ง มันจะได้ไม่ต้องไปเอาดินแห้งที่ไหนมาปูทางนะครับ ก็วิ่งสบายครับ ดูลักษณะการวิ่งแล้ว ฝุ่นตลบเลยครับ รถดั้มไม่ต้องบืนครับ รถดั้มไม่ต้องบืน ก็ช่วยในการลดความสึกหรอ วิ่งสบายๆ เลย ดินฝั่งนู้นบางครับ ค่อนข้างจะบางมากเลยนู่น ที่จารย์ชูไปยืนอยู่นู่นน่ะ บางมาก ประมาณ 40 เซนไป ดินสวยด้วยเห็นไหม เปิดออกมามีแต่หน้าดินเลยครับ โอ้โห ยังสวยอ่ะ สวยมากๆ เลยครับ <coughs> ฝั่งนู้นก็ทีมงานจ่าพัดครับ ไป เร็วๆ ด่วน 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 บักมอด ได้กี่เที่ยวแล้ว
ห้าหกเที่ยวครับ
ห้าหกเที่ยว เพิ่งวิ่งครับ เมื่อเช้าวิ่งไปทำทางคนละกี่เที่ยว
คนละสามสี่เที่ยว
โอ้
ต้องปูใหม่ มันยุบ ต้องไม่ปู
อยู่ไหม
อยู่แล้วครับ
ผมจะพาเดินไปดูแล้วกัน โอ้ เนียนเปี้ยเลยครับ ตรงนี้ หมดปัญหาไปเลยเรื่องถนนตรงนี้ครับ สุดจัดไปเลยครับ <coughs> เนี่ย ดินมันจะมาหนาช่วงตรงนี้เองครับเนี่ย ช่วงตรงเนี้ย เนี่ย ช่วงที่เราอยู่เนี่ย ตรงเนี้ยหนา ไปฝั่งนู้นบางมากนะ ทางนู้นนะ เหลือประมาณเมตร ประมาณเมตร 50 ครับ บางๆ ก็ไม่มีปัญหาครับ ทำได้แล้วครับ ค่อนข้างจะทำง่ายแล้วตอนนี้ โอ้ ทำทางวิ่งหลบกันตรงนี้ได้เฉยเลย แน่นอน แน่นอน เดี๋ยวผมไปดูระดับตรงนี้ที่เจาะไว้ก่อน น้ำมันท่วมหรือยัง ก็จะเจาะระดับไว้ หนึ่ง สอง สาม สี่ เจาะไว้สี่จุดครับ วันนั้นให้ช่างมายิงระดับให้ เจาะไว้อยู่ที่สี่จุด อู้ น้ำท่วมแล้วครับ น้ำท่วมระดับซะแล้ว เนี่ยระดับจะอยู่ตรงนี้แหละอันหนึ่ง ระดับจะลงจากน้ำไปประมาณน่าจะ 30-40 เซนอะ มันจะมีหมุดตอกไว้อยู่ข้างใต้นะครับ เอามือคลำถึงหมุดปุ๊บก็จะเห็นระดับเลย เนี่ย ฝั่งแถวเนี้ย ประมาณเมตร 50 นะครับ แถวนี้ บางๆ โอ้ สบายครับ ท้องฟ้าเป็นใจให้เราครับ ต้องเร่งงานครับ ต้องลุยแล้ว ช่วงนี้ฝนทิ้งช่วงครับ อู้ดินสวยมากเลยครับดูครับ โอ้ วิ่งสบายเลยรถดำ โอ้ ทำทางหลบครับนี่ ทำทางรถเปล่าลงมาข้างล่างเหยียบมานี่เลย แจ๋วเลย แจ๋วอยู่ ทีมงานก็มีคนที่เขาเป็นงานกันหลายคนอยู่นะครับพอจะ รู้แล้วว่าตรงไหนพอทำทางเบี่ยงกันได้ไม่ต้องจอดรอกันทำให้มันเร็วขึ้นเขาก็ทำครับ รถไถก็มีประจำไว้ให้หน้างานเลยครับ แจ๋วไปเลยครับนี่ มีทางเบี่ยงด้วย ข้างล่างนี่บางมาก โอ้ฝั่งนู้นเป็นยังไง เป็นไงพี่ ครับ ฮะ โอ้ดิน สวยมากเลย ฮะ ครับ ฮะ โอ้ลากอะไรเนี่ย นั่นแหละ นี่ระดับเนี่ย ไม้ปักไว้นี่ ตมเลยไหม เป็นขี้ตมเลยอะ ลงหน่อยก็ได้เด้ออาจารย์ชูตรงนั้นนะ นั่นนะ ฮะ แข็งเป๊ะเลย ดูหมอตาลจะรอดไหม ตรงนี้มันจะน่วมครับตรงเนี้ย เนี่ย มันจะน่วมๆหน่อย ว้าว มีน่วมนิดหน่อย มีน่วมนิดหน่อย นอกนั้นอยู่ตัวครับ แข็งหมดแล้ว โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันเนาะ เดี๋ยวผมคุยธุระก่อน สวัสดีครับผม